โอมชานติ วันนี้วันที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นเป็นคนสวนที่ฉลาด มีงานในการเปลี่ยนน้ำของโลกเก่านี้ให้เป็นสวนดอกไม้ของโลกใหม่ คำถาม โชคที่สูงส่งที่สุด อะไรที่ลูกๆนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อตัวลูกเองในยุคบรรจบพบกัน คำตอบลูกเปลี่ยนจากหนามให้เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และนี่ก็เป็นโชคที่สูงส่งที่สุด ถ้าลูกมีแม้แต่กิเลสเดียว ลูกก็ยังเป็นหนาม เมื่อลูกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างสมบูรณ์แล้วจากหนามเป็นดอกไม้เท่านั้นที่ลูกจะกลับมาเป็นเทพสาโทประทานได้ ลูกเดี๋ยวนี้นั้นมาที่นี่ที่จะทำโชคของลูกให้เป็นสุริยะวงศ์ถึงยี่สิบเอ็ดชั่วอายุไข สาระของคุณธรรมจุดแรกลูกควรจะวิ่งมาที่นี่ที่จะเอาสมบัติของความรู้นี้ที่พ่อกำลังให้กับลูก อย่าได้สร้างหรือทำข้ออ้างชนิดใดๆในนี้ ถ้าลูกเดินแม้แต่สิบไมล์ในการจดจำของพ่อลูกก็จะไม่เหนื่อยล้า จุดที่สองพื้นฐานของการเข้าไปสู่ลูกประคำแห่งชัยชนะก็คือการศึกษานี้ ให้ใส่ใจอย่างเต็มที่ต่อการศึกษานี้ ให้ทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนหนามให้เป็นดอกไม้ จดจำบ้านที่แสนหวานของลูก และอาณาจักรที่แสนหวานของลูก พรขอให้ลูกนั้นรู้จักความสำคัญของยุคบรรจบพบกัน และได้รับการตอบแทนนับจำนวนไม่ถ้วนสำหรับหนึ่งเท่าแล้วจงมาเป็นผู้เต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมด ในยุคบรรจบพบกันบัพบดาสัญญากับลูก จงให้หนึ่งเท่าแล้วลูกก็จะได้รับหนึ่งแสนเท่า ดังเช่นในเวลานี้นั้น คือเวลาที่สูงส่งที่สุด เป็นชาติเกิดที่สูงส่งที่สุด และก็มีสมญาที่สูงส่งที่สุด ในหนทางเดียวกันมันคือเวลานี้เท่านั้นที่ลูกสามารถมีประสบการณ์กับการบรรลุผลทั้งหมด ในเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งแสนเท่าในการตอบแทนต่อหนึ่งเท่าเท่านั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกต้องการ ลูกนั้นต้องการอย่างไร อะไรก็ตามที่ลูกต้องการ พ่อนั้นถูกผูกไว้กับลูกๆในรูปแบบของผู้รับใช้ของลูก ลูกนั้นได้รับการตอบแทนนับครั้งไม่ถ้วนต่อหนึ่งเดียว เพราะในเวลาปัจจุบันผู้ประทานพรเป็นของลูก ในขณะที่ลูกนั้นยึดอยู่กับเมล็ดอยู่ในมือของลูก ลูกก็สามารถเอาอะไรก็ตามที่ลูกต้องการได้ในวินาทีจากเมล็ด และมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมด คติพจน์ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จงปล่อยมันออกไป แต่อย่าได้ปล่อยความสุขของลูก อัจฉะโอมชานติ